เทคที่สามเริ่ม เทคที่สาม อยู่แบบนี้แหละ
โอ้เขาเห็นแล้วนะ
อายเราหลับตาไว้โอ้ฟินกลหลับตาไว้
เนาะ ตัว
บ่เต้นบ่มื้อนี้
โอ้สังเกต ไปรีบตกก็
แต่งโตมาบักเท่ๆแล้วบ่เต้นเลยแล้วไปลิ้นเพลงเศร้า ได้แล้วบ่หอบนี้นะ ลิ้นไปจากเทศแล้ว นี่ ตอนล่าเฮาสิไปไสนี่เกียมโตไปไส
ไปลิ้น
คือมาแต่งหน้าจัดโต๊ะจัดเต็มแท้
ถึง
ใส่เบิ่งบ่แม่นติดคนตาเด้บ่
แม่น
โอ้ติดคนตาพร้อมน้องอาเซ็งเด้บ่ติด
เอาออกแล้ว
เอาคือเอาทิม
ขี่รถมาแล้วก็ตาย
แต่งหน้าเต็มเลยเนาะมื้อนี้สิพากันไปถ่ายรูปว่าซั่น มือฝนสิตก มือฝนสิตกบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังไป ออกไปก่อนเลยนายกิ้งย่างไปท่า นายกิ้งอันน้องอาเซ็งกับน้องนาราขี่รถเฮาย่างไปเนาะ ได้บ่ โอเค ไปย่างไปเลยซั่นน่ะ เบิ่งทางเด้อเด้อ
คิดถึงสวรรค์นั้นใจจะขาดอยู่แล้ว ด้วยฮักน้องแก้วที่งามโสภา ลาวัน ดังหนึ่งนางฟ้าลงสู่ดิน เหมือนว่าพระอินทร์นั้นลงมาปัน ให้อายนอนฝัน ถึงน้อง หัวใจอายนี้แม้นมีทางถอดออกได้ อายก็ถอดไว้ให้นวลน้องนางครอบครอง จะอยู่ขอบฟ้า
ไปบ่อนใดผู้สาว
ดินแดนใดถึงจะแสนไกลอาย
สิไปบ่อนใดผู้สาว
กลับมาหา
ใส่มื้อนั้นคือจะมาอยู่บ่อนใดซะนะ
จากวัน
เอาไปซื้อเตาแล้วเขาเอามานั่ง
อ๋อ
สายน้ำของไหลหลัง
มันสิใดติเขาสิบ่เว้าให้เฮาติ
เปรียบไป
ไปถ่ายรูปก่อนเราจังไปนั่งกินตำอยู่พุ่นก็ได้คันเฮาสิถ่ายรูปเฮาก็นั่งถ่ายดิ
ก็ เหมือน น้ำใจอายไหล มานั้น
เฮาบ่ได้มา ลักคอกลักเครื่องแม่งเด้เฮามาถ่ายรูปซื่อๆ โอ้ เสียดายหานี่เด้เนาะบ่ทันได้มานั่งกินตำจักเทื่อผัดปิดแล้ว
โอ้วิวเขางาม
วิวเขางามดี วิวบนใดงาม บอกหมดมึงดู
โอ้ โหป่ะ
เอ้ยฟาร์มบ่มักแบบนี้น่ะ มันเป็นสีขาวๆแล้วเวลาเราถ่ายรูปแล้วมันคือดำๆ โอ้ มักฮุง ป้าโถมักฮุง 1 2 3 4 5มันน้อยๆแต่มันมีมากแต่ว่ามันบ่ค่อยงามแล้ว หานเขาเจ้าบ่เปิดเนาะ
เขาก็เปิดอยู่แต่เข้าไปเวียงนี่
เขาเปิดแต่ว่าเข้าไปเวียกเนาะ เพราะว่า บ่แม่นปิดติ
บ่แม่นเขาเปิดได้สุดเดือน
โอ้เฮือนเขาเจ้า นอนพักอยู่นี่เนาะบ่อนเฮ็ดเวียก เสียดายแฮง
สวัสดี อยากได้ยังเนาะแม่น
ฮะเอาไว้ดู อันนี้มันเด็กเสิร์ฟตัวนี้สบายดีอยากได้หยังเนาะว่าซั่นวันนี้นาราสิไปสั่งไผต่อวันนี้กันเอื้อยฟาร์มบอกว่าอยากได้อันนั้นอันนี้
ยายกำลังใจเนาะบอก
<laughs> ไม่ยังสิแก่แล้ว น้องเซ็งสิแก่แล้ว
เจ๊เลย
เอาลงเทกว่า
ฮะ
บ่เอ้ยฟาร์มมาใส่อันเสื่องทรายสีเขียวหันเทกว่าสิเด้ เสื่องทรายหมดเลยนะ เอาอันทรายทางอันสีเขียวหันไปเสื่องแด่น่ะ
เสียง
เสื่องไว้ โอเคแบบนี้แหละ
โอ้เขาเห็นแล้วนะ
<laughs> บ่เป็นหยัง อันนั้นเบื้องหลัง
อ้าวยังบ่เช้าอ่ะ
นอนนั่นละเอื้อยฟ้ามาอันสู้แบบนี้ก็เท่ก่อนเนาะนี่เบิ่งอาเซ็งไหมเอาทรายแบบเอาทรายเสื่องหมดหั่นน่ะแล้วสู้บ้าหั่นน่ะ
เอส่งก่อนนะ
อู้มีทรงอีก ก็ว่าอยู่อันนาลาบ่เอื้อยฟ้ามาอันไปนั่งลิ้นอยู่หันถ่ายรูปแล้วเบิ่งแต่สุดนั่นดูสิถ่ายรูปแนวใด ความจริงแล้วเพิ่นเสื่อง
เวลาเขาเทศจังเวลาเขาเทศ อ้าว
ทรงหรือว่ากระโปรงอันนั้นน่ะอยู่ในหั่นน่ะ
ส่ง
ในกิ่ง เห็นบ่เจ้าอยากมาน่ะเป็นจั่งใดมาลิ้นซื่อๆนี่ เข้ามาลิ้นลิ้นแล้วเขาก็หนีซื่อๆ
อืม
<laughs> มาลิ้นของแท้เลยนี่
มาลิ้นเป็นตัวงามงามมาลิ้น
มาลิ้นแต่งตัวงามๆ เอาเสียงทางในหันแม่นอันทรงหรือว่ากระโปรง
ส่งกระโปรงต่อลาไปเก็บข้ออะไรนะ
โอ้ แกะเลย มา แกะเลยบ่เป็นหยังดอก
ไอ้
อ้ายแล้วฟินก้น อ้ายแล้วหลับตาไว้โอ้ฟินก้นหลับตาไว้
เนาะ ไอ้ตัว เมื่อวานไทยหูจนหน่อยอ่ะ
โอ้ค่าข้าวแท้ ถ่ายรูปเห็นยัง
ให้มาจนหน่อยสินงโซไปอ่ะกินข้าว
อ๋อ นี่ที่แท้แล้วแม่นสุดนี้เด้อพี่น้องสุดที่น้องอาเซ็งสิมาถ่ายนะ นี่เลย
นี่คือข้าวแท้กิน
แต่ว่าเมื่อกี้นี่แม่น
น้องเซ็งตังเข้าเด้
น้องทรงอันนี้เมื่อกี้นี่นะ น้องทรงอันนี้เลยฟาร์มก็ว่าอยู่ว่าสิพากันไปถ่ายรูปแล้วเป็นหยังคือน้องทรงตัวนั้นซั่นดอก เอาถ่าย นี่คนนี้กะนี่ แอคท่า ถ่ายเลยจัดเต็มที่
ไม่เก่งเราต่อ
<laughs> ในกิ้งได้เป็นมือกองเนี่ย
ก็เต้นเราจะต่อรถเราก็ต่อ
มือกองหรือกดอ๋อให้ในกิ้งไปกด
ยังไงอยู่ที่ทางนักเราเชิญท่าน น่ารักเหรอ แล้วเราก็หนีอ่ะเพลง กูไม่เงี้ยเจ้า
มันก็งามอยู่ตีเอื้อยถ่ายวิดีโอมันคือบ่งามเลยอยู่เจ้าถ่ายทางนี้นะ เออก็งามอยู่เนาะ แต่ว่ามันก็เป็นมืดๆ
โอ้กลัว
ทำท่าจับอันนั้นดิทำท่าจับอันเมนูหันมาแล้ว <laughs> มาถ่ายรูป อันซื้อช่วยน้องแท้ <laughs> ในกิ้งทำหน้าที่ไหม
这国泰呀。
ทำหน้าที่ไหมในกิ้งถ่ายกดอีก
中高的，中高的这是中高。
จะถ่ายเอื้อย <laughs> เบิ่งแต่เอื้อยอันความขี้ลาย คือคนมีลูก
บ่คือไรแล้วงาม คือเมื่อกี้อาเซนกันอยู่ว่า ข้างหลังข้าง
ไปถ่ายทางปุ่นบ่ น้องนาล่า ถ่ายรูปเราไปโพสเด้อถ่ายนำในกิ้งนะไปโพสเราไปบอกว่าอันแม่ห่างลูกติดอายมักบ่
โอเค
ไปเขียนใส่แม่ห่างลูกติด
เดี๋ยวตั้งใจไทย
ตั้งใจถ่าย
เดี๋ยวจังได้อาเซนเซนมา
ติดเจ้าแห้งเด้อนาล่าในกิ้งนะเดี๋ยวนี้นะ น้องนาล่าตลอดเลยเฮ็ดมาอู้น้องนาล่ามาแล้ว
เออ
น้องนาล่ามาแล้วว่าซั่น
อ้าว
ตั้งใจเอารูปที่งามที่สุดน้องอาเซ็ง เอาไปเปลี่ยนปก
อ้าวคือบ่ได้เลยโอ้
จับโอ้ ในกิ้งไปกดให้น้องอาเซ็งได้ไปในกิ้ง ไปยืนกดคือกดให้น้องนาล่าเมื่อกี้นี่เด้อ
เนี่ยได้ จากเนี้ยได้ โอ้ถ้ากงเหงาๆ
ในกิ้งทำหน้าที่ให้ดี พุ่นเบิ่งน้องอาเซ็งพุ่นน้องอาเซ็งแล้วในกิ้งก็กดโอ้น้องอาเซ็งเฮ็ดท่านึงในกิ้งกดเทื่อนึง
เสีย
ในกิ้งสู้ๆน้องอาเซ็งกด น้องอาเซ็งบ่ทอในกิ้งก็อย่าทอเด้อในกิ้งเด้อ เปลี่ยนมุมเด้อดูคือบ่เปลี่ยนมุมลองเบิ่ง
มาเปลี่ยน
ลองเปลี่ยนมุมเบิ่งบางเทื่อมุมนี้มันถ่ายบ่เข้านะเพราะว่า เอ้ยฟาร์มรู้สึกว่าแบบแซงหั้นนะแซงทางนี้มันตองเข้ามาแล้วเราต้องยืนปิ้นแบบเจ้านี้แบบนี้แล้วทึกนี่จะต้องยืนฝั่งนี้แต่ว่าเมื่อกี้นี้เจ้ายืนฝั่งนั้นแล้วมันบ่ได้ พุ่นเอาตั้งมานั่งซะแล้ววะ เสียดายเข้าบ่อยู่บ่ได้กิน นายกิ้งไปกด
ไอ้กี้ ก็มา
นายกิ้งกด
ในกี้มาเห็นมือกอง โอ้กระทะ
งามเดียว ขนาดมือกองยังว่างาม อาเซ็งเจ้าควรคือดีๆได้มือกองยังบอกว่างาม กดอีกนายกิ้งกดหลายๆ กดอีก
โอ้เนาะอัน มางามบ่ตั้งเวลาเนาะ เอาใหม่เอาใหม่
ได้ท่าที่เพอร์เฟกต์แล้ว
โอ้โอ้ในกี้
นายกิ้งกดอีกนายกิ้ง
เอานี่มานี่
นี่กับ
เอา
เอื้อนอันน้องนาราสั่งเทน้องอาเซ็งเลยทิมเลย น้องนาราบอกเอาวี่ให้แล้วทิมน้องอาเซ็งฝากไว้หั่นบ่ถ่ายรูปให้เลย บ่เต้นบ่มื้อนี้
ว่าสั่งเพจ ไปเล่นตอกก่อน
แต่งโตมาบักเท่ๆแล้วบ่เต้นเลยแล้วไปลิ้นเพลงเศร้า พี่ น้องนาราบอกว่าพอดีเลยนั่งอยู่นี่แล้วมีถ้วยอันนึงอยู่นี่ว่าซั่น มีถ้วยอันนึงอยู่นี่พอดีนั่งอยู่นี่ อ้าวน้องนาราบ่ได้นุ่งเสื้ออยู่ไหนเลยติ นุ่งเสื้อตัวนั้นแหละมาถ่ายรูปนะ
แต่ค่อยน้องสองภาษาเนาะ ค่อยบ่เก๋ซื่อ
<laughs> คือบ่แก่ซะนะ นุ่งทรงขาสั้นสอนทรงขายาว
การ ว่าเอาสองตัวนี้มาหาน้องมา
มันเท่แล้ว <laughs> ทรงตัวนั้นเท่แล้วเนาะก็เลยบ่เปลี่ยน
แม่น
แต่ว่าเสื้อหันบ่มีเนาะนุ่งแต่ตัวนี้ นี่น้องอาซึงบอกว่าสิลิ้นเพลงเศร้าๆก่อน ถ้าเบิ่งสิเศร้าส่ำใดน้ำตาสิไหลอยู่บ่ อันนี้นี่แม่นซ้อมก่อนแม่นบ่นี่
อืม
แม่นมันยังเขินตัวเองก็มี
ว้าว เหรอ
อยู่ซื่อๆแล้วเขินตัวเอง
งงงานเลย โอ้เนาะ จ้า
แปลว่าจั่งใดเนาะอาเซ็งเพลงอันนี้นะ
ว่าคนที่จะบ่ได้บ่ท้าไปซอก
คนที่เจ้าบ่ได้บ่ท่าไปซอก
อืม
หมายความว่าจั่งใดคนที่เจ้าบ่ได้บ่ท่าไปซอก <laughs> หมายถึงว่าบ่ให้ไปซอกคนอื่นแบบคล้ายๆกับว่าเรามีเมียอยู่เรือนอยู่แล้วสิวะหรือจั่งใด เมียของเราฮ้องเพลงให้เราอะ
ก็บ่ฮู้แหละ
<laughs> โอเคสรุปแล้วบ่ฮู้ ได้แล้วบ่หอบนี้นะ ลิ้นไปจากเขตแล้ว ไปฟาร์มเบิ่งเอื้อยฟาร์มเบิ่งดูฟิลเตอร์เจ้าน่ะ
สอง
เบิ่งฟิลเตอร์เจ้าดู นี่ โอ้โห คือมางามแท้วะ โอเค
บ่บอกกันจริงๆเลย
บ่เหมาะกับตัวจริงเลย บ่
อืม
ซื้อมาตั้งแพงเนาะเราก็ต้องให้อันงามกว่าตัวจริงแหล้วเนาะ เขาถามว่าเป็นหยังคือแต่งหลายแท้ก็ซื้อมาตั้งแพง โอเคเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเด้นี่ที่แรกน้องๆบอกว่ามากินตำแต่ว่าร้านตำปิดแล้วเนาะน้องๆก็เลยพากันมาลิ้นมาถ่ายรูปอยู่นี่เนาะเพราะว่าอยู่นี่มันวิวงามแล้วก็มีโต๊ะมีตั้งเนาะให้นั่งลิ้น นี่เลยวิวธรรมชาติกะ นี่ น้องอาซิงก็กำลังซอกเพลงแต่ว่าบ่มีเพลงได้ถูกใจเท่าเพลงนี้อย่าง <laughs> มีแต่เพลงนี้เพลงเดียวเนาะที่ถูกใจหาแล้วหาอีกอยู่ ฮะ เป็นหยัง
บ่มี
เป็นอะไรไหนกิ้งเมื่อยบ่เต้นน่ะ บ่เมื่อยเลย
เข้าแค่จะนี่นะเข้าอะ
เขาเฮ็ดแบบนั้น
cái hoa bên lính này à?
แม่งก็สิลิ้นเพลงนี้
Cái pha nhớ từ không cái xin tao.
ใส่ ลิ้นแบบใดเอ่ยฟังเบิ่งเขาลิ้นดู
Không có lại, cũng phải của tôi không có lại.
กูห้อง
Cụ không.
กูห้อง
Ờ ờ. À cụ không à.
กูอ่ะก็ได้กูถึงไหนอ่ะ
มันยังคือ
Ờ, để mất tụi em tại chị lính rồi,
เอาไหนกิ้งได้ลิ้นนำน่ะ
lính rồi. Ờ, hai nói sao mà lính này.
อันไหนกิ้งกับนาราก็ตีกันแหละน้องอาเซ็งก็อยู่ทางหน้าเลย
Tao mà.
ย้ายไปย้ายมานำ
ก็เอาเนี่ย
แกงของเขาเป็นแกงของเฮาหมดแหละ
Nó nhỏ chơi nó.
โอ้กูได้ไรแล้วก้าวเอ้
เฮ็ดปาก
เราจะมากินโอ้ยตัวห้องอะไรขาด้วย
Này kia có có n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 ó cái nhỏ này có nó là cái tăng có.
เว้าบ่ออกเสียงเอาไหนกิ้งเฮ็ดปากไปเลย
Là hai là ô không cho lên đảo này kia.
อืม
Có qua có mà.
ได้แล้วได้แล้วนี่
Cái tổ là tăng cái tổ là tăng nó lúc này.
Có tuổi tao ngồi nó mày có khoảng có.
Là từ từ đầu là từ.
Tao có cái nó có họ cái sao?
Wow, sao?
Ừ, cái sao?
จัด
Cái sao?
กำลังจัดซากกันอยู่ ในกิ้งฮ้องเพลงบ่ได้ในกิ้ง ทางนั่งตีกัน
có chuồng có我来往了呀，có我来往，没种皮嘞，cái cái cái chuồng đó.
我个刀呢？
Là ra ê ư xí xí tao vẫn nữa mà.
โอเค เทปที่สองเวลาบ่นับเลย
Có chúng ta để là bóng á.
Tao nhận trả cái cửa à.
Sao vậy là?
มันก็ลงทุนโพด
Này kia tôi thấy ta.
ใส่ไว้ปั๊มมึงเด้อเด้อ
ลงทำมาหน้านายกินอย่าง
Này kia bằng không mất
บังตายอ่ะ
ลงทุนขนาดแต่ว่าในกิ้งบังหมดแล้ว
Này kia có cái tôi có cái nhỏ ít sao sao nó tỏ tỏ.
เออสามารถเราโดนตัวไงอยู่
บ่ บ่จูเจ้าอัน
เอาอันนี้ฮะ
แบบจูเจ้าให้ในกิ้งฟอนแล้วในกิ้งฟอนไปฟอนมาแล้วบังหมดแล้วนะ
ก็ช่วยของตัวก็จ้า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 
เทคที่สามเริ่ม เทคที่สาม
แล้วมันต่อก็
มาเบิ่งดู
แล้วมันต่อก็
มาเบิ่งดูผ่านอยู่บ่
โอ้แต่จะคืออะไรอ่ะ ไหนเราจะคือ
ตลกหลายบ่ใส่ พี่
เอามาเนาะ
ฝุ่นเต้นแล้ว
ใช่เหรอ
นกโจ้เต้นแล้ว
มันจะ
ได้แล้วแมันบ่ น้องอาเซียงได้แล้วแมันบ่อันนี้นะ
บังก่อน
น่ารัก
นั่นละ
ตีกัน
อัน เพลงอันนี้นะมันฮ้องว่าจังใดจูเจ้าคือไปตีกัน
อันนี้นะฮอน
เออ
เออน้อยน้องสาวเอ๋ยพวงบอดียับแบบเยียบพวกแบบก็ต้องอันนั้นเลยนะ
เออพัวบ่ดีให้เหยียบพัว <laughs> ลงพื้นเลย แต่ว่าถึกพัวเหยียบติ
ไหนกี่ห้องไหนแค่กันเนี่ยแต่เราล้อมาตา
หัวยังอาเซ็ง หัวยังก็
แม่ชี้ดาวอ่ะ
คัก โอเคคัก
อีตัวเปื่อนนะอีตัวเปื่อนเด้อ
คันพัวบ่ดีแล้วตีพัวแล้วถึกพัวตีสิว่าน้องนั่นละความหมายของเพลงนี้นะ
ถือว่าตี
สามเทศแล้วเนาะบัดนี้เทปที่สี่เตรียมท่า พวกน้องอาเซ็งจนยุ่งหมด น้องลาลาดึง
โอ้ยเมื่อยแต่น้องค่อยเป็นผู้ตีค่อยยังเมื่อย ตีได้เสียงก็ แบบ ก็ยังเหรอ
ย่างมาทางพี่ย่างเอาทางน้ามางามกว่า เจ้าย่างมาทางพี่นะเอาทางน้ามานะงามกว่า ย่างไปทางพูนมันคือมืดๆนี่แหละ นาลาถอยหลังมาน้องอาเซ็งเราย่างทางน้ามาหะนะ <laughs> มันยังมีลำวงในใจ อุ้ย มื้อนี้น้องนาลาอารมณ์ดีมื้อนี้นะ เต็มที่เอา โอเคเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้นี่พากันมาโอ้ไนกี้ พากันว่าสิมากินตำแต่ว่ามาฮอดร้านเขาเจ้าปิดเนาะก็เลยพากันถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายรูปลิ้นๆเนาะแล้วก็ สุดท้ายนี้น้องฟาร์มก็สิขออำลาพาจากกันก่อนเด้อทุกคนเด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะนาลาบ๊ายบาย สบายดี อาเซ็งบ๊ายบายสบายดี สบายดีนายกิ้งบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บเด้อจุ๊บลา